อ่า ทุกคนครับ ทุกคนยังชิลอยู่ไหมครับ ข้างบนนี้ทั้งชิลทั้งหนาวนะครับ ผมขออนุญาตใส่เสื้อแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เริ่มชิลหน่อยๆนะครับ หลังจากที่เราได้ไปตกปลาอันนี้มานะครับ ได้มาแบบชิลๆนะครับ สองล้าน ตามสไตล์ผมนะครับ เป็นคนชิลๆ ตอนนี้ผมมี relic อยู่ ตอนนี้ผมมี relic อยู่แบบชิลๆนะครับ เจ็ดสิบหก อัน ผมไปทำการเปลี่ยน enchant นะครับ หลังจากที่ผมได้ไปตกปลาอันนี้มานะครับ เกมก็มีการ buff ผมยังไม่ได้ใช้เลย เรามาดูก่อนนะครับว่าเบ็ดตกปลาอัพแล้วมีอะไรบ้าง ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ คือปลากินเหยื่อเปลี่ยนไปครับ ตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เร็วขึ้นนะฮะ เพิ่มโชคเยอะมาก สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โชคจะเยอะไปไหน control ศูนย์จุดสอง นะครับ Resilience ดีอยู่แล้วนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคเลยนะฮะ รับน้ำหนักได้แบบไม่จำกัดนะครับ เมกาโลดอนตกได้นะฮะ ที่สำคัญเลยคืออันนี้เนี่ย ตกแล้วจะเป็น mutate ที่เป็น Heaven นะครับ ปลาจะกลายเป็นแบบ mutate Heaven ซึ่งตอนแรกรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์จะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ แต่เขา buff ใหม่นะครับ เพราะว่าเบ็ดอันนี้มันแพง ตอนนี้ buff เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสปลาที่จะติดเป็น Heaven นะครับ ก็ค่อนข้างชิลนะครับ ผมว่าผมจะเปลี่ยนให้เป็น Hasty นะครับ Hasty มันจะได้ชิลกว่านี้นะครับ ขับเรือไปอย่างชิลๆอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ พอดีเห็นมาเมื่อกี้นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเล่น เกมมีอัปเดตแบบชิลๆนะครับ เรามาดูที่ร้านค้านะฮะ เหมือนเดิมครับ เป็นแพ็คเพิ่มโชคที่แถมของนะฮะ คือจุดประสงค์เนี่ยน่าจะขายเพิ่มโชคมากกว่า คูณ สามสิบสอง เพิ่มโชคนะครับ หนึ่งชั่วโมง ซื้อได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดอยากใช้อีกก็ซื้อให้คนอื่นในเกมนะครับ ก็เขาไม่ได้บอกนะว่าให้ซื้อให้คนอื่นแต่ว่าเขามีอันนี้อยู่ ซื้อแล้วปุ๊บมันก็ boost โชคได้นะครับในเซิร์ฟนั้น ก็ซื้อให้คนอื่นได้นะครับ <laughs> อาจได้ไปตกปลาแล้วก็เป็นเจ็ตสกีนะครับ ส่วนน้ำมันตรงนี้มีจำกัดครับ เป็น skin ใช่ไหม ก็ไม่น่าจะเพิ่มอะไรใช่ไหม เป็นแค่ความสวยงาม เอ๊ะ เรือลำละ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เหรอ What ลดราคาจาก หกพัน Robux โอ้ ผมเห็นแล้วผมผมค่อนข้างชิลครับ <laughs> ชิลๆแบบผม ขับเจ็ตสกีเหมือนเดิมเลยดีแล้วครับ ก็ยังดีที่ไม่ใช่แบบเบ็ดตกปลาที่เพิ่มโชค เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างนี้ ราคา ห้าพัน Robux มันจะเริ่มไม่ค่อยชิลถ้าแบบนั้น ผมเบื่อระบบกระเป๋ามากเลย โทเทมมีอยู่อันนึงครับ ดีที่ยังเหลืออยู่ ตอนกลางคืนเลย ดีมาก มาแบบชิวๆนะฮะ คือถ้าเกิดเป็น Hasty เนี่ยก็ปลากินเหยื่อน่าจะทันทีนะ เพราะว่ามีอยู่แล้ว สามสิบ Resilient โอ้โห คือแบบเรียกว่าแถบแทบไม่ขยับเลยมั้ง เออ ถ้าเกิดเราใช้ Resilient อย่างนี้แล้วก็ใช้เหยื่อ อ่า เหยื่อที่เพิ่ม speed ก็คืออันนี้เรือ speed นะครับ Resilient โดนลบไป สิบห้า แต่ว่าเพิ่มอัตราการกินเหยื่อขึ้นอีก ถ้ามันเหวี่ยงปุ๊บกินปั๊บ อันนี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่า Resilient เยอะมาก สามที สี่ที ห้าที โอ้ ก็ยังนานอยู่ครับ ยังถือว่านานอยู่ อืม แต่ว่า Resilient เยอะมาก มันมีเหยื่ออันอื่นที่แบบเพิ่ม speed เร็วกว่านี้ไหมเรือ speed น่าจะไม่มีนะ อันนี้ ยี่สิบ ดีที่สุดก็เป็นอันนี้ครับ Rapid Catcher นี่แหละ ลบ Resilient ไป สิบห้า แต่ก็ยังเยอะอยู่ดีเพราะว่ามีอยู่แล้ว สามสิบ ผมว่าก็โอเคนะ อันนี้ลองใช้ดูก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ work ค่อยเปลี่ยนใหม่ กลับมาในที่ของคนชิวๆนะฮะ ตรงนี้ก็ตรงคริสตัลสีเขียวตรงนี้ เราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างตรงนี้นี่นะครับนี่คือถ้ำนะฮะที่เราจะมาตกปลากัน ในนี้มีปลาที่ราคาค่อนข้างโอเคอยู่ อืมจุดตรงนี้เลยครับอันนี้ซื้อเผื่อไว้หน่อยเอาตังค์ไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่าออกซิเจนนะครับมันจะหมดเร็ว อ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นลืมไปเราสามารถ boost เซิร์ฟได้ชุดหนึ่งคือผมก็อยากไปในเซิร์ฟปกตินะแต่ว่าเกมมัน lag มากนะฮะ คือ bot เยอะอะ bot เยอะแล้วเกม lag <laughs> เขาแก้เกมใหม่แล้วครับ สังเกตดูนะฮะคือปกติเราใช้ปุ่มเช็คอย่างนี้ใช่ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห resilience เยอะนี่ดีมากแถบก็กว้างคือปกติแล้วเราใช้วิธีการปิดหน้าจอแบบเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ ดึง toggle มาแล้วก็กดตรงนี้ แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ นี่มันไปตรงนี้ได้ด้วยครับ มันเป็นอีกหนึ่งปุ่มที่เขาทำเอาไว้เพื่อกดน่าจะแก้เกมตรงนี้แน่เลยนั่นหมายความว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้แล้วน่าจะต้องไปเปลี่ยนเป็น Hasty จะได้เร็วหน่อย resilience เยอะอยู่แล้ว ก็ค่อยไปใช้เหยื่อที่เพิ่ม resilience แทน เพราะว่าการที่ปลากินเหยื่อเร็วมันดีกว่านะครับมัน มันเร็วอ่ะมันไม่เสียเวลาไงเราต้องตกให้ได้เป็น Heaven นะครับปลาจะแพงขึ้น ไม่รู้ว่ากี่เท่านะแต่ว่ามีโอกาสติดมากขึ้นกว่าตอนก่อนที่เขาจะ buff ตอนก่อน buff น่าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้โอ้ออโรล่าครับ what อืม mythical mythical เหมือนจะเป็นน้ำแข็งแฮะ อืม Glacial Sturgeon ทำไมปลา mythical มาน้อยจังเออพูดถึงก็มาออโรล่าอีกแล้วครับอ๋อตรงนี้คือเป็น aurora trout อยู่แล้วเหรอ ไม่เกี่ยวกับไปตกปลาใช่ไหม ก็ว่าอยู่ทำไมออโรล่าติดง่ายจังสองตัวเลย แสดงว่าคือเป็นปลาออโรล่าชื่อชื่อ aurora trout อืม โอเคครับผมว่า เราต้องไปเติมออกซิเจนก่อน เสื้อยืด I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob แต่ใส่แล้วชิลมากเลยครับตอนนี้ปลา aurora trout ตัวละเท่าไหร่ aurora trout สี่พันกว่าเฮ้ยใช้ได้อยู่ โอเค เราซื้อโทเทมสักอันหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน เป็น Hasty น่าจะดีที่สุดมั้งโอ้วันนี้เพิ่มโอกาสใช้นี่ด้วย โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> ผมเป็นคนชิวๆครับผมเป็นคนชิวๆโอเคครับกลับมาแล้วตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับที่จะเติมออกซิเจนก่อน ก่อนที่จะไปตกปลาแบบชิวๆจริงๆก็เต็มอยู่นะครับไม่ต้องเติมก็ได้ ใน shrimp ก็ได้อ่าอันนี้เพิ่มโชค ปลากินเหยื่อเร็วขึ้นไปอีก เหวี่ยงปุ๊บ กินปั๊บดีมากประหยัดเวลาไปเยอะ คือแถบกว้างอยู่แล้วปลาก็สู้ไม่ยาก resilience ไม่ต้องเยอะ อ่ะ กลับขึ้นไปเติมออกซิเจนก่อน ไม่ได้เลยนะครับ Heaven ปลา mythical มาเพียบเลย อ๋อ นี่ไง Heavenly อ๋อ นี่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 ได้มาตอนไหนเนี่ย นี่นี่ก็มี Aurora Trout เออ ได้มาแล้วแต่มองไม่เห็น <laughs> มีอีกไหมมีอีกไหมนี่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  นี่ครับ Heavenly Sturgeon ครับตัวนี้ คือจะว่าไปเวลาฟาร์มเกมนี้เนี่ยคือง่วงนอนจริงๆนะ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร มันแบบเออง่วงนอนยังเลย พูดไปก็ง่วงนอนเนี่ยตอนนี้ คือตอนตกได้เนี่ยผมไม่เห็นเลยนะสีทอง ไม่ได้เห็นคำว่า Heaven ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนที่ไปอยู่ในกระเป๋าแล้วคือมันกลายเป็น Heaven น่าจะ bug แน่เลยอะ Sturgeon เพียบเลย น่าจะได้หลายหมื่น Treasure Map นานๆได้ที เบ็ดอะไรนะ Sunken Rod นะครับ <laughs> จมแล้วจมไปเลย ยังไม่ได้เลยอะ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง Sunken Rod น่าจะสู้อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ดีกว่าเยอะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูราคากันว่าปลาราคาเท่าไหร่นะฮะ เจ้าตัวที่เป็น Heaven โอ้ยเสียง เสียง <laughs> ทำซะตื่นเต้นเลย มีปลามาท้าทายเรา Great White Shark ไปลองดูสักหน่อยไป ผมคนชิวๆอยู่แล้ว ผมแค่อยากจะมาตกให้ได้ปลาที่เป็น Heaven แบบชิวๆยังไม่ได้ครับไม่เป็นไร โอ้ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่หรือเปล่า Great White Shark น่าจะใช่มั้ง ใช่ครับผม <laughs> ตัวที่สองก็ได้เลย มันชิลมากครับ โอ้ มีอันนี้ด้วยครับ เป็นไม้กางเขนฮะ Heavenly Sturgeon จริงด้วยครับ มีเป็นแสงไม้กางเขนอยู่ตรงนี้ นี่คือ Heaven และนี่คือปลา Sturgeon นะครับ Heavenly Sturgeon อ่ะ Sturgeon ก่อนปกติ Sturgeon ตัวหนึ่งเท่าไหร่ สามร้อยกิโล ห้าพันสอง อู้ อู้ราคาดีมาก ถ้าเป็น Heavenly นะครับ หมื่นแปดพัน Heavenly Aurora Trout เท่าไหร่ หมื่นห้าพัน โอ้โห ใช้ได้ครับ Heavenly ราคาแพงขึ้น ทีนี้นะครับ ทั้งหมดที่ตกมาเมื่อกี้ ทำการ sell ไป สามแสนห้าพัน โอ้โห ใช้ได้เลยครับ เป็นจุดฟาร์มที่ดีมาก พร้อมกับเบ็ดตกปลาอันนี้ และคนชิวๆอย่างผมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ